สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเยี่ยมชมนะครับสำนักงาน Giffarine นะครับสาขาที่ผมจะพาไปชมบรรยากาศวันนี้ก็คือสาขานวนครนั่นเองครับนี่นะครับทุกคนบรรยากาศภายในเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับสินค้าของเราเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะครับมีให้เลือกมากกว่า สองพัน รายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมก็ลองมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะครับต้องบอกว่าสาขาของเราเนี่ยตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครเลยนะครับแถมยังอยู่ติดกับโรงงานผลิตสินค้าของ Giffarine อีกด้วยนะครับใกล้แค่ไหนก็ลองดูกันเอาเองนะครับผมนี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับเข้าไปดูบรรยากาศภายในสำนักงานกันดีกว่านะครับเปิดประตูเข้าไปนะครับจุดแรกนะครับที่เราจะเจอก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับผมเคาน์เตอร์นะครับจะมีพี่ๆนะครับคอยให้บริการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้านะครับราคาสินค้าโปรโมชั่นนะสามารถสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆก็ใจดีกันมากๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นฟิตมิลนะครับวีแกนนะครับสินค้าชูโรงของบริษัทเรานะครับผมนี่ครับบรรยากาศภายใน
นะครับ
ดูนะครับสวยงามมากเลยนะครับผลิตภัณฑ์ก็เยอะมากๆเลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับจุดสินค้าขายดีนะครับผมเลซิตินโคซานอลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับแป้งนะครับโลออนนะครับกันแดดนะครับครีมบำรุงต่างๆนะครับก็คือค่อนข้างจะครบเลยนะครับทุกสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม
สินครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนจัดโปรโมชั่นนะครับของแต่ละเดือนนะครับทุกเดือนก็จะมีโปรโมชั่นนะครับใครเป็นลูกค้าของ Giffarine อยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบกันดีนะครับว่าจะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับทุกๆเดือนลูกค้าประจำนะครับก็จะทราบกันดีนะครับรอวันโปรโมชั่นเนี่ยก็จะคุ้มมากๆเลยนะครับซื้อสินค้าในราคาถูกแล้วก็ได้คุณภาพด้วยนะครับสินค้าสดใหม่นะครับออกจากสาขาออกจากคลังบริษัทนะครับของแท้แน่นอน
เลยนะครับ สิน ของ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับคนนะครับที่อยากจะได้ราคาสมาชิกก็สามารถสมัครได้นะครับมีค่าสมัครหนึ่งร้อยแปดสิบ
นะครับ
บาทนะครับผมก็จะดูแลนะครับสมัครให้นะครับการสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายเลยเป็นนะครับซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับโบนัสนะครับเงินปันผลคืนทุกเดือนนะครับแถมซื้อสินค้าได้ใช้สินค้าแล้วก็ได้ประกันชีวิตด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยก็สามารถสมัครแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้นะวันที่สมัครทันทีเลยนะครับผมส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกระเช้านะครับของ
ไม่ว่าจะ นะครับ
Giffarine นะครับสวยงามมากนะครับกระเช้านะครับที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจัดได้เองนะครับเลือกสินค้าได้เองนะครับแล้วก็คุมงบประมาณได้เองสามารถสั่งให้เรานะครับจัดได้เลยนะครับตามความต้องการนะครับสินค้าสดใหม่แน่นอนนะครับไม่มีหมดอายุแน่นอนครับแถมยังเลือกสินค้านะครับให้เหมาะกับผู้รับได้ด้วยนะครับเอาไปให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าให้ตามโอกาสนะครับวันเกิดนะครับผมหรือว่าใช้ไปเยี่ยมนะครับผู้ป่วยก็ได้นะครับตัวกระเช้าเนี่ยก็ขายดีมากๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับทุกโอกาสทุกวันสำคัญเลยนะครับนี่นะครับพี่ๆก็กำลังจัดกันอยู่นะครับผมนะครับ
เป็น นะครับ ผม
คนจัดก็สวยหล่อนะครับ กระเช้าก็ดูดีมากๆเลย ใครสนใจนะครับ
นะครับผม
ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันที่สาขากันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ